ค่ะวันนี้พอลลีนก็จะพาไปเที่ยวเกาะกูดนะคะ ในรายการพอลลีนกินขี้ปี้นอนค่ะอ๋อนี่ก็ใน เรือเฟอร์รี่แล้วก็มาถ่ายรูปคลื่นสวยๆตอนออกจากฝั่งนะคะสวยงามมากเลยดูน้ำกระจายเล่นี่บรรดานักท่องเที่ยวนะคะก็ตื่นเต้นเอาหอยมารับลมเล่น ที่ดาดฟ้านะคะโอ้ เป็นภาพที่ พริ้วปลิวสวัยมากตอนนี้เดินทางมาชั่วโมงหนึ่งก็มาถึงแล้วนะคะที่เกาะกูด ก็ ช่วงเดือน สิงหาคมก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมานะครับถึงอาจจะไม่เยอะมากส่วนใหญ่เป็นชาวจีนเกาะกูดนี่นะครับเป็นเกาะสุดท้ายปลายสุดของอ่าวไทยเลยบรรยากาศก็จะเป็นแบบโอ้ยพอลินภาคไม่ทันว่านะฮะ นี่ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆก็ถ่ายรูปสายลมแสงแดดกับต้นไม้สักหน่อยหนึ่ง อวดความสวยงามนะคะบรรยากาศนี่ค่ะตอนเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกดินพอลินสั่งอาหารแบบกับแกล้มมาทานนะคะมองวิวทะเลโง่ๆไปมีคนเดินผ่านด้วยนะคะพอดีเลย นะคะวิวบรรยากาศยามพระอาทิตย์ตกดินก็จะเป็นแบบนี้ก็ไม่ร้อนมากนะคะแต่ว่า อากาศช่วงนี้ก็เย็นๆมีฝนเยอะหน่อย ตอนนี้พอลินก็บ่นพึมพำพูดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะก็เหมือนกับบรรยายสรรพคุณของสถานที่นะคะเกาะกูดเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าจะไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นจะไม่มีอะไรเลย <coughs> ก็คือจะเป็นเมืองที่แบบว่าค่อนข้างอนุรักษ์นิยมนิดนึงนะครับก็จะเป็น คนท้องถิ่นได้ทำมาหากินแต่ก็มีคนไทยจากที่อื่นมา เปิดร้านเปิดธุรกิจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังคุณนายพอลินเขาพูดหน่อยละกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้วันแรกที่มาถึงเกาะกูดนะคะ ก็นั่งริมทะเลชิลๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกไป adventure นะคะ
นี่ตอนนี้ก็สวมบทสิงมอเตอร์ไซค์นะคะโอ้โหขี่แบบเหมือนเร็วมากแต่จริงๆไม่หรอกค่ะ ค่ะก็บรรยากาศเกาะกูดก็จะมีแต่ต้นไม้ใบหญ้านะคะใครที่ไม่ชอบต้นไม้ก็อย่ามา
สวัสดีค่ะ วันนี้พอลินก็พามากิน ร้านอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยว เป็นร้านชาวบ้านนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ขายนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็น คนพื้นที่นะคะที่มาทาน
ก็ไม่รู้ว่าเธอบ่นอะไรนะคะแต่สรุปง่ายๆคือมากินถูกๆค่ะมากินอาหารพื้นบ้านชาวบ้านขายนะคะ ค่ะการมาเที่ยวแบบ backpack แบบนี้ก็ได้อารมณ์ดีเหมือนกันนะคะไม่ต้องเสียเงินเยอะอาหารที่โรงแรมมันแพงก็มากินที่นี่แหละ ร้านป้าแตงนะคะ ขายกะเพราด้วย พอลีนชอบกะเพรามากแล้วเห็นเขามีเนื้อเปื่อยก็เลยสั่งกะเพราเนื้อเปื่อยค่ะ นั่นแหละมาแล้วนี่นะคะ อร่อยมากๆเลยดูน่าทาน ไม่มีถั่วฝักยาวปนแน่นอนนะคะ มีกะเพราเนื้อเปื่อยจริงๆ แล้วก็ดูซิพอลินจะกินแล้วมันจะรสชาติเป็นยังไง ใส่บิกินี่กินข้าวเลยโอ้โห มางำงำใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวต้องให้มิชลิน5ดาวซะละ ขออีกคำหนึ่งเดี๋ยวเคี้ยวก่อน อ้าปากกว้างๆเข้าไปแล้วค่ะ อร่อยมากๆโอ้โหสุดคำบรรยายนะคะ ถึงแม้ราคาจะไม่แพงนะคะ แต่ว่าอร่อยจริงๆอ่ะค่ะคราวนี้ก็เป็นช่วงของการถ่ายรูปลงปกนิตยสารเพื่อนสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ค่ะ Sport Illustration นะคะ สวยงามมากๆนางแบบคนนี้ พบกับพอลีได้ใหม่รายการกินขี้ปี้นอนค่ะ